เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เปิดนะเปิดตัวเดียวนี่ไหมพี่
โอเค สปอนเซอร์หลักเรา
โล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 
สปอนเซอร์หลักคือศูนย์สามเจ็ด
โล ฮัลโหลโอ้โหดังเลย ฮัลโหลฮัลโหลโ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 ลไม่เจอพี่โอเคไหม
โอเคโอเค
ฮัลโหลอ่า
อ้าว ก็เริ่มนะครับวันนี้ฝั่งมาเลนี่ท้าท้าดวลเราอีกแล้วนะครับคุณอ้นคราวที่แล้วคุณอ้นนี่เชือดไป
เชื่อแล้วครับอันนี้มันอันนี้มันดูไปดูมาผมว่าเหมือนเกมกำจัดจุดอ่อนครับ
เอาทำไมครับทำไม
ทีมชาติไทยคนไหนโดนที่เป็นจุดอ่อนเลย
อ๋อใช่ครับตอนนี้เราเริ่มเกมแล้วนะครับ
ผมนี่กด มาถึงผมก็กดดัน
ใช่เกมครับคุณโตครับซึ่งเรียกว่า
อาจารย์เลย
master ของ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 ทีมชาติไทยเราแล้วนะคุณโต ครอสสวยครับแต่ว่าคุณโดนหลุดครับ
ผมว่าเกมนี้นี่พี่โตน่าจะได้เปรียบนะเพราะว่าสมัยก่อนพี่โตเขาเคยเมนริวนะ
ใช่เมนดิวว่าก็น่าจะรู้จุดอ่อนพอสมควรแต่บอกเมนไม่ถูกหรอกผมว่าแกเล่นเก่งทุกตัว
ครับครับ อืม
จริงๆนะ ก็ชมเกมครับตอนนี้ เอฟ ที สิบ นะศึกนี้เป็น
ครับ
สัปดาห์ที่สองแล้ว
ครับผม
รายการ เอฟ ที ที วี ของของด้านมาเลเซียก็จะเชิญ guest ของของบ้านเราเข้ามา
ครับสัปดาห์หน้าเป็นใครรู้ยังครับ
สัปดาห์สัปดาห์หน้านี่ผมวางเขาเชิญมาเป็นคนเดียวแต่ว่าคนเดียวนี่ยังไม่ confirm นะแกบอกว่า
อ๋อ
อาจจะติดงาน อะไรหรือเปล่าโอ้โหผมมาแป๊บเดียวครับคุณโตเก็บไปแล้ว เรียบร้อย
ไม่พังไม่พัง
ไม่พัง
ไม่พังแต่ต้องเปลี่ยนที่วาง
โอ้โหมุมมุมกล้องเรานี่ค่อนข้างหวาดเสียวเราเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยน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 เอาไปข้างล่างเอาไปข้างล่างให้เห็นหน้าอาจารย์ให้เห็นหน้าพี่โตพอแล้ว
ธรรมดาเปลี่ยนธรรมดา เอาไปข้างล่างเอาไปข้างล่าง ได้เดี๋ยวจะเสียสมาธิผู้เล่น ของเราเอาเอาซะได้
แต่เดี๋ยวนี้ connection ดูเล่นแล้วลื่น
ตอนนี้คุณโตยังโดนซ้อมอยู่ครับ cross ไป cross มา ตอนนี้เราเดี๋ยวก็เราก็รอคุณอ้นกับคุณอ้นนี่ตั้งกล้องกล้องเรามีคน โอ้โหคุณโตเราแน่นอนมากครับจบครับ ขอทีเดียวครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห อย่า อย่าให้มีครับอย่าให้มีซุปเปอร์นี่อย่ามีให้เห็นครับ โอ้โห วันนี้นี่เราก็ย้ายสถานที่ครับปกตินี่เราจะ เอ่อจะจัดกันที่ร้าน เค แซด
หันมาข้างหลัง
combo ยังไม่เข้าฟอร์มยังไม่เข้ามากนะครับ
หันอีกหันอีกโอเคโอเค
ยังมีหลุดมีอะไรบ้างแต่จังหวะสุดท้ายนี่โอ้โหสวยมากจิ้มนะครับยัด
ทีเดียว
ทีเดียวครับทีเดียวจบห้ามหลุดครับห้าม
ห้ามโดน ห้ามโดน
ห้ามร้อนลนเลย เกมแรกเราค่อนข้างได้มาง่ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาชมเกมที่สองกัน โอ้โหสวยมากครับ anti-air
โอ้โหทำอะไรก็ผิดตอนนี้ริว
โอ้โห
แย่ขาก็ยังโดนเลย
แม่นมากครับอาจารย์อาจารย์ของเรา อาจารย์เรานี่ เขายัง anti-air ไม่แม่นครับไม่โทรด้วยใช้นั่งครับงาน upper นี่ผมว่าเป็นเป็นริวที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
โอ้โห
อาจารย์อาจารย์เราโลภน้อย
พอคัดเข้ามาอย่างนี้
ใช่อาจารย์เราโลภน้อยครับไม่รีบ cross ไม่ดีครับ โอ้โหโฟกัสโอ้โห
เอ้า
เป็นอันต้าสองเลยครับ
อ๋อคนนี้ริวอันต้าสองซิวอัน
รอเรือสองใช่ใช่ผมผม
คนนี้เก็บคนไทยไปหลายคนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อ๋อคนนี้คนนี้คนนี้แต่ผมว่าอาจารย์น่าจะเอาอยู่นะอาจารย์น่าเอาอยู่
ผมว่าคราวนี้
แต่ตอนนี้โอ้โห โพต่อครับ
เราคราวนี้ดีกว่าคราวที่แล้วนี่เล่นกันค่อนข้างแหลกมาก
โพต่อ
คราวนี้นี่ต้องบอกว่าดีกว่าเดิมเยอะนะ อาจารย์เราไม่ออกครับคอมโบไม่มาครับ
โอ้โหสอง hit combo
โอ้โห
โอ้ริวเขาก็มีแบบจังหวะนี่เหมือนกันนะจังหวะบุกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ น่ากลัวครับน่ากลัวเหมือนกัน
เขาก็คือ เขาก็แก้เกมอยู่ตลอดนะได้ดูดูอย่าง
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ
มาได้รู้สึกว่าเขาเขาได้ กลับกันกลับกันเริ่มศึกษากัน
เริ่มเริ่ม เริ่มครับเริ่มศึกษาแล้วครับตอนนี้ อยู่ที่ว่ามุกใครจะหมดก่อนนะ
ใช่ครับตอนนี้หนึ่ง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 แล้ว
ครับ
โอ้โห connection นี้ก็เหลืองครับ คล้ายๆคราวที่แล้วเดะเดะ
ตอนตอนนี้ผมว่าเรายังไม่ค่อยไหลนะเพราะว่า เอ่อเก๊กฮวยยังไม่มา
ใช่ใช่
รอรอเก๊กฮวยอยู่
Set up ไหวแล้วพี่
คุณโตเป็นไงบ้างหน่วงไหม หน่วง หน่วงเหรอเยอะไหม
น่วง
เยอะเลยเหรอ เฮ้ย นี่ไงพี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว เก๊กฮวย
เอ๊ะหวยเปิดเลยเปิดหน่อย
มีที่เปิดไหมพี่ นี่ไงครับ เชิญเชิญเชิญเด็กมาบริการหน่อยแล้วเร็วเร็ว วันนี้มีจีเบียร์
เกมที่สามครับเกมที่สาม
ชอบเฟรนดี้
อาจารย์เราบอกว่า combo ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เพราะ
อยากกินมนต์มากกินมนต์แช่ไปเลย
เพราะ lag ค่อนข้าง
โอ้โห
lag
ปุ๊บปั๊บมาหนึ่งหนึ่งไอ้เปิดเปิดขวดเลยครับเปิดขวดเลยครับไอ้เผื่อผมด้วยฮะ
สุดรอสุดรอรบกวนขอดอกหน่อยครับเพื่อการค่าที่
เก๊กฮวย
เกมที่สามครับ อาจารย์เราครับ อาจารย์เรายังเล็งเห็นปัญหาครับยัง
เกมแรกๆดูเหมือนเอ่อพี่โตจะเข้าง่ายๆนะแต่ว่า
ใช่ใช่ตอนนี้
พอเกมหลังๆมานี่แก้เกมแล้วโอ้โหโอ้ดีนะเมื่อกี้แหมเขา แดนหลังไปถ้าเขาปล่อยมานี่เป็นเรื่องไง เอาไปแล้ว
โอ้โหเป็นเป็นริวที่โฟกัสบ่อยมากครับ
ตอนนี้เขาเขาผมเชื่อว่าเขากำลังเล็งอาจารย์เอ่อนั่งเตะแรงโฟกัสรอนั่งเตะแรงนะฮะ
สวยมากครับ ได้คอร์สเขายังกันได้ครับไม่พลาด อาจารย์ยังหวังลุยต่อเนื่องครับ อืม แก้ออกมาสวยครับด้วย กระโดดเกียร์ดีเอ็ก อาจารย์เรา
โอ้โหเนี่ย
อาจารย์เรายัง เอ่อ hitbox แอน anti-air ยังไม่แม่นครับวันนี้มันอาจอาจจะเพราะมามาจาก
โอ้
lag ด้วยสวยมากครับมาแล้วมาแล้ว
อาจารย์สวย
โอ้โห
โอ้โห อันนี้เขา
แม่นมากครับ
ตั้งใจหรือว่าอะไรวะเนี่ย
ตั้งไม่รู้เลยครับผมที่
โอ้นั่งงัดเลย
ใช่อาจารย์เรา set up ใส่เลยครับเนี่ย
ความความจริงเมื่อกี้ถ้าเกิดว่า set up ไม่ set set up ไม่พลาดมันจะเป็นน่าจะเป็นท่าพุ่งเหยียบไอ้พุ่งพุ่งเตะแล้ว
ใช่ครับ
cross
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันเป็นพลาดหรือว่าเขาแก้มานั่งงัดผมก็งงเหมือนกันไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอ
ใช่ครับผมงงเหมือนกันไม่เคยเจอเหมือนกัน
นั่งงัดโอ้มาเลยครับเริ่มมาแล้วครับ
แลกกันด้วยลิงก์ล้วนๆครับ combo มาเต็มครับ เขายังกันได้สวยมากครับลูกนี้ครับ mix up ครับ
โอ้โห นี่แหม
โอ้โหโชว์ใส่ครับเนี่ยริวริวต้องอย่างนี้ครับ ริวต้องโชว์แม่อาจารย์เรา
โอ้โห โอ้ยเข้าบ้านครับโชคดีไปฮะผมไม่ติดมุมเนี่ยเมื่อกี้ มีทั้งซูเปอร์มีทั้ง ultra ด้วย
ใช่น่ากลัวมาก
โอ้โห รอดไปรอดไป โอ้โหยังได้ครับ
โอ้ยคอครับ
โอ้โห
อาจารย์เรา
เมื่อกี้นี้คล้ายๆคล้ายๆ
โดนนำนะครับสองหนึ่งสองหนึ่ง
frame trap ด้วยนะฮะนั่งยืนต่อยกลางแล้วนั่งแย่
นิวตัวนี้ครบเครื่องอยู่
เล่นดีครับตอนนี้
ตอนนี้ผมดู
เริ่มเขาเริ่มมานะเขาเริ่มมาแล้วนะลิงก์เริ่มนี่รายงานตัวครบเลย
ครับผมดู ผมดู ผมดูทางตอนนี้จะเหนือกว่าในเรื่องของฟุตซี่อย่างเดียวนะฮะ
นั่งเรียน ได้ไปประจำไหนนั่งเรียน
อย่างอื่นก็ดูแล้วเขาตั้งแต่เขาโดนไปเกมแรกเขาแก้เกมมาเนี่ยโอ้โหน่ากลัวเลย
เหมือนแต่ว่าอาจารย์เราอาจจะเป็นเพราะหน่วงด้วยอาจารย์ hitbox anti อง anti-air ของเรานี่ยังยังมาไม่ครบนะครับ
อืม อืมใช่ครับใช่ครับ ยังต้องจูนนะฮะ
ใช่
แต่ต้องรีบครับอันนี้สองหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับเขานำเราสองต่อหนึ่งเกม
โอ้โห
แข่งกับมาเลเซีย มาเลเซีย แต่มันขึ้นเขียวเหมือนกันนะ คนนี้ใช่ที่ว่าเก็บเรา ปั๊มไฟเบอร์
ใช่ใช่เรียวอัลต้าสอง
ไฟเบอร์ก็ไม่มีทาง ping เลยต่ำกว่านี้แล้ว ping นี่ ping สิบเองนะสิบ เอ็ม เอส เองนะ สิบ เอสผมนี่ไม่เห็นมีใครเร็วกว่านี้เลยอ่ะ
จำไม่ได้ โอ้ริวคนนี้นะที่แบบเราเคยหัวเราะกันนะแม่งริวเล่นอัลต้าสองงุ้นงี้งั้น
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอ้วันนี้มา
เก็บไปเยอะคนนี้แหละ
เล่นกับพี่โตนี้ดูไม่เบอร์ใบฮะวันนี้
ไม่ไม่
ได้ใช้ด้วยครับ
ต้องดูว่าอาจารย์เราจะแก้เกมยังไง เราที่สี่ครับ โฟกัสใส่หน้าทั้งคู่ มาครับ สวยมากครับเขาพลาดครับ อาจารย์เรานี่มันยกนี้ได้กลับมา hitbox ฉลาดมากครับพี่ลิงครับ เอากลับเข้ามุมครับ เหมือนจะเหมือนเหมือนจะยอมนะครับ
โอ้โห
อาจารย์เราพลาดครับ
โดดโดดโดดคอร์สนี้เขาใช้ได้ผลหลายทีนะ
โอ้โหนี่แถบเทิบนี่มีครบตลอดจริงริวตัวนี้นี่
โอ้โหมี set up ครับโอ้โห
โอ้โหมาแล้วครับ
โอ้โหอีกแล้ว เขาเหมือนกระโดดจากคอร์สไม่คอร์สโอ้โอ้โอ้โห
โอ้โหอาจารย์พลาด นิดเดียวครับนิดเดียวจริง
เขามี set up เหมือนกันนะคนนี้ฮะ
ใช่ใช่โอ้โหมีแถบมีแถบนี่มีครบเลยครับกี้นี่
โอ้โห
เล่นกับลูกพลังดีมากครับริวตัวนี้นี่ไม่ธรรมดา
เล่นดีนะ ติดมุมติดมุมติดมุมแม่งเล่นเร็วแม่งแบบแม่งใช้แบบอะไรวะแถบบูไฟเอง
ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวใช่กระโดดต่อยหนัก
มันเตะตัดล่างได้
อืมอาจารย์หลุดครับ
พอพอพอล็อกดาวน์เสร็จกระโดดต่อยหนัก
โอ้โหหลุดไปไม่เป็นไร
แล้วก็บู๊ไฟเลย
แล้วก็บูไฟเลยใช้แท็บบูไฟ
เออแล้ว ไม่ถ้าเคาน์เตอร์มันโบต่อได้
นะฟุตซี่ฮะ
ไม่ก็เตะตัดล่าง
มาครับ
โอ้โหหลุดครับ
นี่อาจารย์วันนี้
ต่อได้ปะ
นี่อาจารย์นี่หลุดจริงเยอะมากครับ
เอาได้ครับได้ครับ
โอ้ได้ครับได้
ไม่
เอานะฮะ
ถ้าบูไฟแล้ว
ล้มนะฮะ
โบเต็มแล้วเคาน์เตอร์
แม่แต่ลุกเร็วครับ
ไม่เอาครับอาจารย์ไม่อาจารย์ไม่คอร์สครับ
เคาน์เตอร์
โอ้โหพยายามจะลิกะ โอ้โหแหมโดน
mix up ดีมากครับริวตัวนี้นี่
โอ้โหดีครับเมื่อกี้ auto connect
ยังไงครับนิดเดียวครับเนี่ยครับเนี่ยครับจะเล่น
โอ้โหดีเขาไม่มีพลังเหลือแล้ว
โอ้มีพลังไม่มีพลัง
ไม่มีพลังเหลือแล้วฮะ
ไม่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 รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกัน
โอ้ ในงานนี้อาจจะมี random ออกมาได้
ใช่ใช่
กระโดดต่อยหนักพอหนัก
โอ้โหเขาว่าใช้อาโดเป็นโซนดีฮะ พอใช้สลับกับ อี เอ็กซ์ เราจะฟอร์คัสแหมก็บัดเสียวฮะแต่พอเขาไม่มีอี
โอ้โหอาจารย์เอาแรนดอมใส่มั่ง
เอ็กซ์นี้ โอ้ยเมื่อกี้แหมจะโอ้โห โอ้โหกระตุก
กระตุกครับกระตุก
โอ้
มีอาการแบบนี้นี่อาจารย์เรา ไม่ออกครับเล่นไม่ออก
โอ้ โอ้ย โอ้ตอนนี้ยังไงฮะเนี่ย
มันเล่นแถบตลอด
สวยครับสวยครับมาละมาละเอ้าเขา random มาฮะโดน set up นี้ random มาอย่างนี้ก็สวยครับ
ตลอดเวลาเซตอัพไป
สูสีครับยังสูสี
ตอนนี้โอ้เรา
มันโฮตลอด
ยังไงครับยังไงครับ
โอ้ เอาละเอาละครับ
โอ้โห
ยังไม่จบฮะต้องต่ออีกคนหนึ่งฮะ
ยังไงครบครับอาจารย์เราสวยมาก
ครบไหมครบลุกเร็วไม่ได้ครับเป็น set up ของอาจารย์โตฮะ
โอ้โห
โอ้โหแต่เมื่อกี้แหมเขา
อาจารย์โตลูก set up
โอ้โห
อาจารย์
เอาโดนเนี่ยโอ้โห
โอ้โหแม่นมากครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหมีหัวใจมาก
หนึ่งหนึ่งไอ้สองสอง
สอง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 โอ้
โอ้โหแม่กันเฮ้ย
ลูกนี้แม่งอย่างนี้สวยๆมากของอาจารย์เรา
กว่าจะได้มาแต่ละแต้ม
โอ้โห สูสีมากสูสีมากครับสุดยอดสุดยอด
ริวไม่ค่อยเคี่ยวเลย
โอ้โห ไม่ธรรมดานะเร็วตัวนี้นะแหมเขี้ยวต้องบอกว่าเขี้ยวลากดินเลย ตัวไหนครับโอ้
มีเป็นลิงตรงนี้หรอกลิงซ้ายมีแอร์ด้วย ก็ไม่น่านะครับเร็วตัวนี้ แถบตลอด
อาจารย์เรายังเงียบครับ เป็นสไตล์ของอาจารย์เราจริงๆคนเนี้ยไม่จะฆ่าหน้าตาย ไม่ค่อยมีออกหน้าออกอะไรไม่ว่าจะแพ้หรือชนะแกจะหน้านิ่งมากหน้าแกจะนิ่งมากอาจารย์โตเรา
อ๋อ ดูแล้วเซนรีเพย์ไง
สองสองครับสองต่อสอง
ดูเซนรีเพย์ ถ้ามีคนขั้นเข้ามาดูแล้วเซนรีเพย์
ยังผมดูจาก สี่ยกที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์เรานี่ยังยัง ลิงก์ยังยังยังไม่มีนี่เท่าไหร่ครับเพราะอาจ
ยัง ยังจูนกับความหน่วงไม่ได้
ใช่ใช่ยังปรับตัวไม่ได้ แต่ดูแล้วอาจารย์บอกเลยว่าแหลกแน่นอนสวยมากครับ
โอ้โหแถบครับสวยครับ
แล้วเซตไปไม่ครบตลอด
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ตอนตอนนี้มุกนี้ฮิตนะผมดูที่ญี่ปุ่นไปฮิตคือเวลากระโดดเตะกลางไปเนี่ยถ้ากันได้เขาจะโฮสวน
แม่นครับ อาจารย์หลุดครับ
นะมุกนี้กำลังฮิตเลย
โอ้โหเนี่ยครับเนี่ย
โอ้โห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  reset มาครับแหม
โอ้โหมาเป็นชุดครับ มาเป็นชุดจริงโอ
แล้วที่เอาข้ามไม่ออกนี่ก็
้ ยังไงครับโดนไหม
โอ้โหนี่ฮะโฮสวนเงี้ยอ่า
โอ้โห
โอ้โห
น่ากลัวมากครับโอ้โหโชว์
โอ้ว่ะ อ๋อตั้งเอาออกไป
โฮสวนนี้บ่อยๆจะทำให้เรา จะหยุดนะเขาพูดเราจะหยุด
ใช่ใช่
จับ
แต่ถ้าเกิดเราหยุดแล้วเขาไม่โฮนี่ก็แหมเสียจังหวะบุกอีกโอ้โหต้องเดามาหลายชั้นครับ คนเดียวคนนี้เขาก็โอ้โดนครับ
เรียกว่าวัดใจกันเลย
เอ้าโอ้โหแหมเสียดายฮะซูเปอร์มาแต่ว่ายังเก็บไปฮะเดี๋ยวรออาจจะรอออตาหรือเปล่าเนี่ยฮะเนี่ยมุกนี้กำลังฮิตครับ
ต้องมุมด้วย โอ้โห โอ้โหโชว์
เนี่ยมุกนี้ฮิตจริงๆฮะญี่ปุ่นก็ใช้ฮะมุกนี้
โชว์ใส่เลยครับโชว์ใส่ตลอดเลย
กันก่อนจังหวะนี้เอาโดนครับ
set up ครับโอ้โห จบไป
เอาโดนอีกครับครบไหมครบไหม ครบพี่โตได้ set up ครับ
อื้อหือ
แล้วก็โหด
เอาละยังไงต่อโอ้โหแหมจะเร็วหน่อยโอ้โหไม่งั้นหมดนะฮะไม่งั้นหมดนะฮะ โอ้โห คือคือเกมนี้จังหวะโฮเตะแรง ถ้าเกิดว่าดอกไม่ครบ
ครับ
ศัตรูจะลุกเร็วไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ว่า ดอกยากนะ
เจาะยากไม่ไม่ได้เกิดเป็นมันก็ต้องใช้ต้องเรียกว่าต้องฝึกพอสมควรเลยครับ
แต่บอลมันเป็นมาต้าต่อ
อ่าแบบติดมุมก็ไปเก็บหัวสามที
ครับ
เดี๋ยววิ่งเอาจริงเหรอก็ไม่เก็บ
โอ้โหนี่มีแรนดอมตลอด
เริ่มงงครับเริ่มงงครับริวริวเขาเริ่ม
โดนอีกครับ
โดนอีกครับ
โดนกลางหัวอย่างนี้ ดูลำบากฮะ
โอ้โห
โดนครับตกฮะตกฮะตอนนี้
แน่นอน
ครับมุกเขาเริ่มหมดหรือเปล่ามุกเขาเริ่มหมดหรือเปล่า
ไม่
ดูอีกเกม
อยู่ดีอยู่ดีกลายเป็นช็อตไปเฉยเลยครับ
อยู่ดีโฮแรนดอมมาสองสามครั้ง
ใช่ใช่
ทีโอ้โหอย่างนี้
เรานำใช่ไหมสามสองสามสอง
สอง
สามสอง
ปากแช่